มาดูกันต่อนะฮะเรื่องของการเคลื่อนไหวของกลุ่มนักศึกษา สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรารายงานเรื่องนี้กันเยอะนะ
เพราะว่าเกิดขึ้นหลายจุดทั่วประเทศเลย
ครับก็มีออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆในการรวมตัวกันนัดกันออกมาชุมนุมนี่นะฮะซึ่งอย่างที่เราเล่าไปบอกว่าในแต่ละวงชุมนุมเนี่ยก็จะทำให้เกิดน้องๆนักศึกษาบางคนที่มีความสามารถในการปราศัย
ค่ะ
ก็เป็นที่จับตามองบอกโอ้คนนี้เนี่ยพูดดีคนนี้ปราศัยดีนะครับซึ่งเราก็พยายามจะไปคุยกับน้องๆหลายๆคนวันนี้เนี่ยมาถึงคิวของน้องคนหนึ่งนะฮะเขาเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชื่อว่าน้องแชมป์นะฮะธีรชัยรวิวัฒน์นะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในคนที่ออกมา พูดออกมาปราศัยในการออกมาร่วมแฟลชม็อบนะแล้วก็หลายคนก็ชื่นชมเราก็เลยส่งทีมข่าวไปคุยกับน้องแชมป์ไปดูกันนะฮะว่าจุดประสงค์ ของการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ของน้องแชมป์คืออะไรและจะพูดถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องต่อไปนี้อย่างไรไปฟังกันเลยฮะ
ผมแค่อยากจะออกมาแสดงออก ถึงสิ่งที่เราชอบไม่ชอบต้องการไม่ต้องการแค่นั้นเองเราแค่อยากจะส่งเสียงเรียกร้องออกไปเฉยๆให้ผู้มีอำนาจได้ฟังเรา ครับผม
แล้วทำไมผู้มีอำนาจถึงต้องฟังเราในเมื่อเขา 5-6 ปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยฟังเราเลย
ก็อย่างที่เคยบอกครับว่า ถ้าเขายังอยากเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนดังนั้นก็ควรฟังเสียงของคนไทย แม้ว่าจะเป็นคนกลุ่มน้อยอย่างพวกผมก็ตาม ครับผม
จริงๆก็ไม่น้อยนะ6 ล้านเสียง
ก็ในสายตาเขาอาจจะน้อยก็ได้กันนะพี่ <laughs> ถูกไหม
แล้วจริงๆแล้วเขาคิดว่าตัวเองเป็นนายกของคนไทยทุกคนอยู่หรือเปล่าในมุมมองของแชมป์นะครับ
เป็นของไทยคนไทยทุกคนหรือเปล่าผมก็ คิดแทนเขาไม่ได้นะพี่ถูกไหมแต่ว่าในเมื่อเขาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยเขาขึ้น status ว่าคือนายกรัฐมนตรีของคนไทยแล้วเนี่ยคุณก็ต้องฟังเสียงคนไทยทุกคนถูกไหม
แล้วมันจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเขาไม่ฟังเสียงของเราสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาในมุมของเราคืออะไร
อันนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตผมก็คงไม่ทราบแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือแค่ส่งเสียงออกไปถึงแม้ว่าเขาจะไม่ฟัง อย่างน้อยที่สุดเขาก็จะได้ยินแม้ว่าเขาจะเลือกว่าจะฟังหรือไม่ฟังก็ตาม อย่างน้อยเสียงของเราจะต้องแผดให้ดังกว่านี้ถ้าเขาไม่ฟังก็ต้องดังมากกว่านี้แค่นั้น
มันมีความต่างไหมระหว่างการที่นักศึกษาออกมาแสดงพลังในช่วงนี้กับช่วงที่หลังจากการรัฐประหารใหม่ๆช่วงนั้นก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่มี การออกมาแสดงพลังค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ ก็ถามว่ามีความต่างกันไหมถ้าในเชิงบริบทก็ต่างกันแต่ในเนื้อหาก็มีความคล้ายกันเช่น ในช่วงแรกที่นักศึกษาออกมาเพื่อต่อต้านการรัฐประหารอันนี้ชัดเจน แต่พอหลังจากรัฐประหารมีการผ่อนคลายทุกอย่างมีการเลือกตั้ง แต่ครั้งนี้ที่เราออกมาเราต้องการแสดงว่าโครงสร้างทางการเมืองโครงสร้างทางอำนาจที่คุณออกแบบมาเพื่อพวกคุณเนี่ย มันไม่ได้เซิร์ฟสำหรับเราทุกคนแล้วเราก็ไม่ได้พอใจกับสิ่งนี้นี่คือเจตจำนงร่วมของเราที่เราจะแสดงออกเฉยๆแค่นี้
มองว่าพลังของนักศึกษาเนี่ยจริงๆแล้วมันมีขนาดไหนเพราะว่ามันก็มีคนสบประมาทว่าเฮ้ยคุณเกรียนคีย์บอร์ดเปล่า
อ๋อ
คุณแบบคุณไม่ลงถนนนี่ มันมีพลังจริงๆแค่ไหน
หลายคนก็ชอบบอกว่าเราคือนักเลงคีย์บอร์ดถูกไหมฮะ
อ่า
จริงครับพวกผมก็ต้องเล็งคีย์บอร์ดก็จริงๆคุณก็คืออย่าลืมว่า โลกออนไลน์คือโลกเสมือนจริง คือในเมื่อในโลกแห่งความเป็นจริงเรา เผชิญอยู่กับความน่ากลัวกับความกดดันต่างๆโลกออนไลน์ก็เป็นทางออกหนึ่งเป็นช่องทางหนึ่งเป็นวิธีการหนึ่งในการต่อสู้ของคนรุ่นใหม่ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ขนาดคนที่หลบลี้การต่อสู้ไปอยู่ในโลกเสมือนจริงแล้วอะ ยังอดรนทนไม่ได้แล้วต้องออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงอะนั่นหมายความว่า พวกคุณก็เหลืออดแล้วเหมือนกัน ครับผม
น่าสนใจน่าสนใจแล้วที่คนเขามองว่าทุกครั้งเลยที่นักศึกษาเคลื่อนไหวเนี่ย มันจะต้องมีเบื้องหลัง อันนี้ถามตรงๆเลยมีไหม300 500
อ๋อ ถ้ามีจริงนะผมจะโกรธมากเพราะผมไม่ได้ <laughs> แต่มันไม่มีไงพี่คือถ้าบอกว่ามีคนยุยงปลุกปั่นชี้นำให้นักศึกษาออกมา ถ้ามีจริงผมก็ชี้ตัวได้อยู่คนหนึ่ง ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คนนี้ฮะคือคนที่ ทำให้เราต้องออกมาถ้าไม่มีพลเอกประยุทธ์ก็คงเราก็คงไม่จำเป็นต้องออกมา
ถามตรงๆเลยนะ
ครับ
ไม่ใช่แกนนำเพื่อนชวนมา
ใช่ ถูก
กลัวไหม
โอ้โหจะเหลือเลยพี่ กลัว
กลัว
<laughs> ขนาดตำรวจถ่ายคลิปล้อโดนขัง3 วันหมอพูดทำคลิปให้ความรู้กับโควิดโดนกดดันให้ลาออกผมก็เป็นแค่คนคนหนึ่งทำไมจะไม่กลัว
แล้วทำไมเรากล้าล่ะ
คือเราอยู่บนโลกแห่งความกลัวตอนนี้เราอยู่ในสังคมแห่งความกลัวแต่ถามว่า เรากลัวแล้วถ้ามันเปลี่ยนอะไรไม่ได้และเราจะยังคงให้สภาพแบบนี้มันคงอยู่ต่อไปภายใต้ความกลัวแบบนี้เหรอ เราต้องมานั่งตั้งคำถามว่า เรากลัวใช่เราอันตรายใช่ แล้วเราจะปล่อยไปอย่างนี้เหรอ แค่นั้นเอง
เราจัดการกับความรู้สึกความกลัวของเรายังไงมันมีคนอีกหลายคนที่อยากจะออกมาแต่ว่าเขายังไม่กล้าเราอยากจะบอกอะไรกับเขา
ก็แค่ ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากเปลี่ยนแปลง แล้วคุณต้องการจะแสดงออกออกมา ก็แค่แสดงออกออกมา ถ้าต้องการความเปลี่ยนแปลงแล้วไม่แสดงออกออกมาไม่เรียกร้องและโหยหาเขาจะรู้ได้ไงว่าคุณต้องการความเปลี่ยนแปลง ก็แค่ออกมาแค่นั้น
แต่สิ่งหนึ่งที่แชมป์จะไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยคือความรุนแรง
ใช่
อะไรคือความรุนแรง
ก็ถ้าความรุนแรงก็ต้องให้เกิดการเสียเลือดเสียเนื้อกันมีการปะทะกันระหว่างกลุ่มทหารหรือกลุ่มมวลชนหรือมวลชนทั้งสองฝ่าย แต่สิ่งที่ไม่อยากให้เจอกับความรุนแรงมากที่สุดคือความรุนแรงที่นำไปสู่ความแตกแยกแล้วฉีกคนเป็นสองฝ่าย อันนี้มันทำให้ประเทศมันเดินต่อไปไม่ได้เราก็ได้บทเรียนมาแล้วเนี่ยในปี57
แต่มันก็เป็นสิ่งที่ยังดำเนินอยู่นี่คือความขัดแย้งความแตกแยกมันมีอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ นั่นแหละคือสิ่งที่ไม่อยากให้มันเป็นไปมากกว่านี้หน้าที่เราควรจะสมานแผลได้แล้ว พลเอกประยุทธ์เข้ามาบอกว่าจะจัดการความขัดแย้งแต่สุดท้ายมันคือการกวาดปัญหาไว้ใต้พรม ซึ่งมันก็ไม่น่าใช่สิ่งที่มันควรจะเป็นกับประเทศนี้ครับ
ในมุมมองของแชมป์เนี่ย
ครับ
ปัญหาการเมืองไทยแกนกลางของมันคืออะไร
ก็ยังยืนยันคำเดิมว่ามันคือการไม่ยอมรับการมีอยู่ของความคิดของอีกฝ่าย การ ลดทอนคุณค่าของความคิดของอีกฝ่ายที่ไม่เหมือนของเรา ผมมองว่า เสรีภาพมันต้องอุดมไปด้วยหลายความคิดไหมพี่ซึ่ง ถ้าเราอยากได้เสรีภาพเราก็ต้องให้เสรีภาพในความคิดกับบุคคลคนอื่นด้วยใช่
แต่มันก็มีคนที่ใช้เสรีภาพเพื่อลดทอนเสรีภาพของคนอื่น ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่
แต่รัฐธรรมนูญก็ระบุไว้ว่าคุณมีเสรีภาพเต็มที่ในทางที่จะไม่จำกัดสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่นนั่นหมายความว่าเสรีภาพที่เรามีได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ
นี่ฮะนี่คือน้องแชมป์ ธีรชัย รวิวัฒน์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
นี่เป็นความคิดเห็นของน้องนักศึกษา
ครับ
นะเนี่ย